เด้อพี่น้องกินข้าว คิวแซ่บอยู่บ่คิว ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มีกุ้ง ส้มตำ ต้มหน่อไม้นะครับ กับทอดซี้น พุ้นนี่ทอดซี้น เนื้อแดดเดียว เนื้อบ่มีแดด เนื้อเปียกน้ำ <laughs> ใส่ตู้เย็น ใส่กล่องโฟมมา <laughs> ใส่กล่องโฟมมา น้ำเข้า <laughs> ได้เบิ่ง ไคอยู่ มีหม่องพึ่งเนาะ หึ มังอยู่ มังอยู่
เอาตกเลย เอายัง ยัง
โอ้ พ่อสอนกินข้าวเก่งใช่ไหม เบิดถ้วยหนึ่งแล้วพ่อสอน หึ แกะเร็วๆ แกะเร็วๆ กุ้งอะ กินโชว์เบิ่งอันนี้
อิหยัง เออ
กินข้าวล้อมวง มื้อละ บ่ต้องกิน โอ้ย เด็ดปากเลย ตก ข้อยกินแล้ว กินตอนขึ้นเวที ผู้เดียวอยู่แจมุม แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามา บ่ได้เฮ็ดโอ ออก 5 โมง เพิ่นขอหลายมื้อแล้วเพิ่นว่า เป็นอาทิตย์ละ แค่นี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อครับเด้อ นะครับ กดไลค์กดแชร์นำนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บๆ